ก็วันนั้นเจอเป็นก้อนขึ้นมาที่ขาหนีบก็เริ่มต้นตรวจกันเลยจนกระทั่งไปรู้ว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เป็นระยะที่สี่มันลามไปที่ปอดที่ไตที่กระดูกขาที่ในช่องท้องที่บั้นเอวทั่วไปหมดเลย แล้วตอนนั้นขาบวมมากเลยนะคะบวมเท่าหมอนนะไม่น่าเชื่อให้ยาเคมีบำบัดไปชุดแรกขาเรายุบลงแบบอย่างดีใจมากแล้วบังเอิญแมลงวันมามาตอมตรงปลายนิ้วที่เท้าอยากจะกระดิกเอ๊ะทำไมกระดิกไม่ไปปรากฏว่ามะเร็งมันลามไปที่กระดูกด้วยแหละมันก็กัดกร่อนจนให้กระดูกขาเราขาดแล้วก็ไปผ่าตัดใส่เหล็กดามเอาไว้แล้วก็มารับยาเคมีบำบัดต่อแปดชุด ในปากในคอนี่เราจะแสบร้อนไปหมดเลยไม่อยากทานอะไรผมร่วงตัวเหลืองตาเหลืองเล็บนี่เสียหมดเลยทรมานมากๆค่ะ ก็เกือบสองปีอ่ะก็กระดูกขาก็ยังไม่ติดก็คือเราผ่าตัดใส่เหล็กครั้งที่หนึ่งแล้ว ผ่าใส่กระดูกของเราเองแล้วก็ไม่ติดสายแสงที่ใช้กำลังไม่ไม่เยอะเพื่อกระตุ้นให้กระดูกมันงอกมันก็ไม่ไม่ขึ้นคือเหมือนกับการรักษาทางหลักเนี่ยมันเหมือนถึงทางตันแล้วอะค่ะคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าให้ใส่ซีเมนต์ก็คือผ่าอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเราก็ตกลงแต่เราขอพักหน่อยได้ไหม แกก็บอกว่าเนี่ยแกเป็นมะเร็งตับและแกกินสารสกัดของแอปโก้นั่นแหละแกดีขึ้นแกว่าน้องเอาไปใช้มั่งสิก็ไปหาข้อมูลอะไรต่างๆดูก็ตัดสินใจใช้ ปรากฏว่ามันมีกระดูกเพิ่มขึ้นมาใจเต้นตุมตามตุมตามว่าเฮ้ยมันต้องใช่แล้วนะก็คือกินอันเนี้ยต่อเนื่องเลย มันมหัศจรรย์จริงๆเอ็กซเรย์กระดูกมันขึ้นมาเต็มเลยค่ะคือเราอ่ะต้องให้เครดิตกับทุกอย่างที่เรารักษามาเราก็ดีขึ้นมากับทุกอย่างแต่ว่ามันถึงทางตันพอถึงทางตันแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันปิดจบให้เรามีความมั่นใจว่ามันไม่กลับมาแล้วแน่ๆก็ตรวจแล้วมันไม่เจอที่ไหนแล้ว เป็นมะเร็งเนี่ยตกใจได้แต่อย่าตกใจนานถ้าเรามัวแต่เครียดมาตกใจเนี่ยความเครียดเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยมันจะเสียโอกาสในการที่เราจะลุกขึ้นมาเพื่อดูแลตัวเอง